โอ้ย
เอาหมากไม่สบายเหรอ
เออปวดหัว ตัวร้อนไม่ค่อยได้พักผ่อนหอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับโยโย
โย พอแล้ว เอ ไอ เอ Vitality มีแบบประกันที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก และยังได้รับเงินชดเชย หากต้องนอนโรงพยาบาล
โอ้โห มีประกันดูแลแบบนี้สุขภาพดีดีเห็นทีต้องและต่อ เจ็บมากเจ็บน้อยไม่ worry มีประกันดีๆ อย่าง เอ ไอ เอ Vitality ค่ารักษาไม่เป็นปัญหาหากขาดงานก็ได้รับชดเชย ประกันดีๆแบบนี้มากับขอยกนิ้วให้ไปเลย
โย่
เฮ้ย
เฮ้ยคิดนานแล้วเนี่ย
งาน
จะเอากี่ล้านวิว
โอ้
จะบอกว่าได้เงินคืนด้วยนะ หากไม่มีการเคลมประกันใดๆ
โอ้โห ครอบคลุมจริงๆครับ นี่ถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลย ประกันดีๆ อย่าง เอ ไอ เอ Vitality เนี่ย ผมว่าทุกคนควรมีไว้นะครับ สนใจทำประกันติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร
หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
หรือไม่ก็คลิกข้างล่างนี้เลย